ท่านผู้ตรวจราชการนะครับของสำนักนายกรัฐมนตรีเดินทางมาลงพื้นที่ที่จังหวัดศรีสะเกษและก็มีการชื่นชมนะครับว่าศูนย์ดำรงธรรมศรีสะเกษมีการมุ่งมั่นในการยกระดับบริการศูนย์ราชการสะดวกเป็นเลิศครับ นายอิทธิพลช่างกลึงดีครับ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจนะครับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดศรีสะเกษเป็นหน่วยงานที่ได้รับมาตรฐานรับรองนะครับศูนย์ราชการสะดวกหรือ GECC ระดับก้าวหน้าหรือระดับสีเงินโดยมีนายพนัสจันคำหัวหน้าสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับอยู่ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษตามที่ได้รับมอบหมายนะครับของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ สำหรับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นหน่วยงานบริการประชาชนที่มีความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายและมีการเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใส่พัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่องสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยจนได้รับรอง การรับรองมาตรฐาน GECC ระดับก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องหลายปี จากนั้นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีได้ตรวจให้กำลังใจนะครับ การรับทราบข้อมูลดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ของจังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีนาย สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษบุคลากร ให้การต้อนรับและนำเสนอข้อมูลซึ่งการนำตรวจเยี่ยมเทื่อนี้นะครับผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ย่องครับว่าการเฮ็ดงานของเจ้าหน้าที่ทั้งศูนย์ดำรงธรรมสคบ.จังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษมีบทบาทสำคัญในการรับเรื่องร้องเรียนและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนรวมถึงการสร้างการรับรู้สู่ชุมชนพร้อมเน้นย้ำให้รักษามาตรฐานการให้บริการที่ดีมีหัวใจบริการและมุ่งประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญพร้อมกันนี้ยังได้นำเสนอข้อมูลนะครับข้อเสนอแนะนะครับสนับสนุนให้หน่วยงานคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อยกระดับบริการก้าวสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวกระดับความเป็นเลิศและเป็นต้นแบบให้แก่หน่วยงานอื่นในอนาคต